โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับขวัญใจ
Roblox
ก็วันนี้นะทุกคนเราจะมาเล่นต่อจากที่เราเล่นไปนะครับสามสิบหกวัน แต่ตอนนี้สามสิบเจ็ดแล้ว
อืม
มาดูกันดีกว่าว่าขวัญใจจะใช้ชีวิตได้หรือเปล่า เพราะว่า
เล่นคนเดียวด้วยนะ
ตอนนี้คือเพื่อนตายกันสามคน
โหดจัด โหดจัด
ทำไงดี แต่ก็ยังดีที่เอ่อไอตัวที่บุกเพิ่งบุกไปนะฮะ อีกนานหน่อยกว่ามันจะมาบุกใหม่ ชื่อทางแก๊ส ฮะ
แบตพอปะ
ไม่พอ เก็บเชื้อเพลิงไปก่อนละกัน ทำไมทุกคนต้องตายกันเร็วด้วย
นั่นนี่ ไปฟาร์มของแปลกเยอะไปหน่อยเปล่า
เฮ้ยเหลือขวัญใจคนเดียวขวัญใจเหนื่อยใจนะครับ
อืม
แล้วประเด็นคือตอนเนี้ย โอ๊ย หนาวเกินไปที่จะวิ่งลืมดูเลย เฮ้ย หายหนาวได้แล้ว โอ๊ย เดินก็ช้า โอเค โอ้ย โอ้ยเชื้อเพลิงจะดับ โอ้ my god เอาเลยป๊าเติม Robux เลย จะได้เฉิดฉาย
เติมไง สี่สิบบาทเหรอ
ไม่รู้ว่ามันต้องรีเท่าไหร่อ่ะ จำไม่ได้เหมือนกัน เอ้ย อ้าวหนึ่งคน อ้าวสองคน ป๊าตายไหนอะ ประเด็นคือตอนเนี้ยป๊าอยู่ไหน ไม่เจอศพป๊าด้วย
แป๊บนึงแป๊บนึง ชุบได้เหรอ
ยัง เดี๋ยวทุกคนมารวมกัน ประเด็นคือตอนเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้เลยอะ
นี่ไงศพป้า ศพป้าอยู่กลางข้างกองไฟเลย ศพป้าอยู่ข้างกองไฟเลย
ทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ย
แล้วตอนนี้ชุบใครไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลย
แล้วก็ไม่มีใครไอ้นี่ด้วยเหรอ
ไม่มีใครรอดเลยสักคน แล้วก็มีคนออกไปแล้วอีกหนึ่งคน ใช่ เหลือสามคน
ดูไงถึงรู้อะ นี่ไงชื่ออะไรด้วยผ้าพันแผล
ต้องเติม Robux นะ ป้าเติม Robux เลย
ไม่ขึ้นอะไรเลย
ไม่ คือของในใจอ่ะ คือของป๊าตายแล้วไง แต่ถ้าสมมติถ้าเป็นใจเห็นปะ เติมได้ เห็นไหม เติมได้
เมื่อกี้มันให้ป้าเติมนะ ไม่ไร ป้าเป็นสายไม่เติมสายฟรีอยู่แล้วไหนให้ใจชุบ
ประเด็นคือตอนนี้มันไม่มีกล่องให้เปิดแล้ว คือมันหาไม่ได้แล้ว อาหารก็ต้องหา ไม้ก็ต้องหา
ไม่มีทางได้แล้วเหรอ
โอ้ยวันนี้จะมีตัวมาบุกอีกแล้ว
ไม่มีทางได้แล้วเหรอ
ไม่มีเลยกล่องก็เปิดไปหมดแล้วอะ
เอาถ้ามีตัวจะบุกเราตกปลาก็ไม่เป็นไรนี่
หืม
เราไม่ต้องอยู่บ้านนี่ อยู่บ้านอันตรายอ่ะก็ไม่ต้องอยู่บ้านนี่
ก็ต้องก็ต้องกลับบ้านสิ เพราะว่ามันก็มีกวางกับมีนกอยู่อะ ถ้ามันไล่เราก็หนีไม่ได้หรอก
อืม
โอ้โหปืนไรเฟิลทำไมไม่เอาไอ้นี่มา อุตส่าห์เจอกล่อง งั้นแต่ถ้าใจเจอผ้าพันแผลจะต้องชุบเพื่อนก่อนอะ ได้ไหม
ใช่ทำไม เพื่อนเก่งชุบเพื่อนเถอะป้าเล่นไม่ค่อยเก่งเกมเนี้ยป้าเก่ง Free Fire เก่งมากด้วย เทพอ่ะ
อือฮึ
เชื่อปะล่ะ
เฮ้ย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 อย่า โอ้ยพายุหิมะ ขอ bandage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 
เริ่มไหน
โอ้ย ป๊าป๊าหาไม่เจอเลย ทำไมหายากหาเย็นขนาดนี้ เฮ้ย บ้าน บ้านนี้อาจจะยังไม่เคยเปิดก็ยังได้ เฮ้ย บ้านนี้น่าจะไม่เคยเปิด ขอแหละ โอ้ยหมาป่า Bandage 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 โอ้ยหอกโอ้ยแหมพอเวลาไม่ต้องการเอามาซะเยอะเลย เอาไงดีล่ะ โอ้ยแล้วคือตอนเนี้ยเมื่อไหร่มันจะหายหนาว จะกลับบ้านเออหายสักที
เออแล้วเปิดคลิปสองอย่างอ่ะ
เปิดแล้ว
เออว่ะ ก็ปายพูดอยู่เลย เอออะไรครับเนี่ย
โอ้ย
เมื่อกี้เห็นเจเจกรีดดังมากเลยตอนที่ป้าไปทำธุระมา
ใช่ก็ป๊าตายไง เฮ้ยถามจริงนะ ถามจริงนะคือ ทำไมมันไม่ให้แบนเดดเลยอะ โอ้ย เอามาดิเอามาเอามาเออเยี่ยมเออเออ กับดักทำงานดีมาก เยี่ยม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  เออเออต้องอย่างนี้ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหลือตัวเดียวปะ ตัวเดียวชัวร์ มามามานี่มามานี่มา จะรอดไหมเนี่ย เยี่ยมหมดแล้ว เย่คืนนี้ผ่านพ้นสำเร็จ เฮ้ยกับดักดีนะ แต่ตอนเนี้ยหิว หิว ป๊าป๊า
จะรอดไหมลูก
ตอนนี้วันที่สี่สิบเจ็ด
อืม ทำไมกดไม่ได้อ่ะ กด
โอ้ย
ใจ
เอาแต่ตัวง่ายๆแหละ
กด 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 กด
อันนี้ไม่เอา ไม่เอา
ไม่เอาตัวอะไรเหรอ
เอาตัวง่ายๆพอ โอ้ยเนี่ยพอเวลาจะไม่เอาก็มา กินกัน อุ้ยอุ้ยมาเถอะขอลอง กล่องอะกล่องกล่องอะ ตาคิดว่าจะสำเร็จไหมสิบเก้าสิบเก้า
ได้เจเจเก่ง ถ้าทำได้นี่คือเทพเลยนะเอาตัวรอดคนเดียวด้วยนะใช่ไหม
เนี่ยพายุหิมะอีกแล้วไม่ต้องการ พอเวลาจะเอาเบนเดดก็ไม่เห็นจะให้ พอเวลาไม่เอาก็ให้เยอะ เลย งั้นไม่เอาแล้วเป็นดงเบนเดดอะงอน งอนเกม เฮ้ยบ้านนี้เปิดยัง เฮ้ยบ้านนี้ไม่เคยเปิด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มี นี่ไงอุ้ยกล่องทองด้วย
มีเปล่าเราจะได้รอด เราจะได้รอดเราจะได้กลับไปสู้ช่วยใจสู้อีกครั้งหนึ่งยี่ห้อ
เฮ้ยขวานแดงเยี่ยม แต่ไม่ได้ไอ้นี่อะดิ
ขวานแดงนี่คือยิงทีเดียว โหดเลยเหรอ
ไม่ ขวานแดงมาดูนะ ว้าย
อะไรอะ อะไรอะ
มันสามารถฟันต้นใหญ่ได้
ไม่รู้เมื่อกี้คืออะไรอะ
หมาป่ากัด
โอ้โหนี่อะไรน่ากลัวขนาดนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เจอแล้วที่ครับใช่ตรงนี้แหละ
ไม่ได้เหรอ
สามารถค้ำเป็นเดทได้
อ้าว
ต้องไปหาหนังหมาป่า
จะจะช่วยเพื่อนก่อนว่าเพื่อนออกยัง
ยัง
ช่วยเพื่อนก่อนเลยได้กี่อันนะ
ไม่รู้มันคราฟได้กี่อันต่อ
ป้าไปเอา power bank ให้ใจก่อน
ไปเอามา
อึ๊บ อึ๊บ
ดีนะเนื้อยังเหลือ คือเอาจริงนะเด็กก็ไม่ช่วยทำอะไรเลย เด็กอะช่วยสักนิดหนึ่งก็ยังได้นะไม่ช่วยเลยเลย <coughs> อืมนี่นี่ หารัวๆฮะท่านผู้ชม แป๊บเดียวตาย
อืม ใช่
โอเคครับว่าเลยครับ
ขายด้วย
เดี๋ยวต้องไปหา หนังหมาป่า
ชาร์จเรียบร้อยแล้วคิวคิว
เดี๋ยวนะเมื่อกี้คือตรงไหนนะที่เราไปแล้วเราเจอ ตรงนี้ ใช่ นี่เยี่ยมเลย ตัดต้นไม้ใหญ่ได้แล้ว โอ้ย
แจ่มเลยอ่ะแต่กี่ทีล่วงอ่ะลูก
เยอะอยู่
ชุบเพื่อนยัง
ยัง ตอนนี้ต้องหาเหล็ก ไปตรงที่คราฟก่อน นั่นไง ตรงนั้น ปัง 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 เฮ้ย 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 มันไม่ง่ายนะเนี่ย ไอ้เฮ้ย อ้าว
รอดไหมลูกรัก
เกือบตาย อ้าตาย
เรียบร้อย อี พี สี่
จบเลยป๊าป๊า
ทำไมถึงตาย
จะไปช่วยแล้วตายเพราะหมาป่าและกลุ่มลัทธิประหลาด เออ เติมได้ไหม อยากเติมมากเลย ตั้งห้าสิบสองวันแล้วว่ะ เฮ้ยป๊า
หืม
ชุบชีวิตทุกคน สองร้อย Robux เติม หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
แต่มันมีแค่สามคนไม่ต้องเติมหรอกลูก
ไม่นะ
ก็เดี๋ยวต่อ อี พี ใหม่
โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้
กี่นาทีเนี่ย <laughs> คลิปแรกซะยาวเลย
สิบห้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ขวัญใจrobloxด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ไม่ผ่านอ่ะ ป๊าป๊านะป๊าป๊า
ถ้าฟ้าอยู่จะรอดเปล่า
รอด